ธิปไตยและรักษาความสงบภายในและความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนตามกรอบที่กองทัพบกกำหนด คือการปฏิบัติตามพันธกิจ สี่ ประการ โดย ได้รับมอบกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสามกองร้อยกองร้อยทหารพรานสามกองร้อยและศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาห้าอำเภอขึ้นควบคุมทางยุทธการกับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า โดย และ สิบเอ็ด จุดเฝ้าตรวจนะครับเพื่อควบคุมยุทธการ ที่เป็นภัยต่อความมั่นคง จำนวน ห้า จุดตรวจร่วม ต่อไป และเจ้าหน้าที่อำเภอนะครับเพื่อสกัดกั้น
ถ้าเรามีการประสานกันอย่างนี้แล้วเนี่ยคนน้อยคนมาก ครับ ตามที่ทางคสช.นะครับโดยท่านพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาซึ่งท่านได้รับผิดชอบในเรื่องของยาเสพติดนะครับ ผู้นำเข้าส่งออกนะครับแล้วมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการ เน้นให้มีการสกัดกั้น การลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดน นะครับก็ได้มาวันนี้ก็เพื่อที่จะกำชับในการปฏิบัติ ซึ่งจะ
ที่อยู่
เล็ดลอดไป ซึ่งวิธีการลำเลียง บางครั้ง ลำเลียงโดยรถสาธารณะคือ แล้วทำให้ ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนหรือว่าผู้ ผู้ขับขี่รถเนี่ยก็ไปอ้างว่า ทำให้เขาเข้าท่าไม่ทันตามกำหนดเวลา ซึ่งผมก็ได้มากำชับว่า ขอให้บูรณาการกำลังว่าจะตรวจณจุดใดจุดหนึ่ง ตรวจอย่างจริงจังในเรื่องของรถ โดยสารต่างๆเนี่ยสักจุดหนึ่ง ซึ่งของเราเนี่ยมีห้าจุด เอาสักจุดหนึ่งว่าตรวจจริงจังเลย แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ออกหนังสือให้เขาไปว่าเราได้ทำการตรวจรถคันนี้ เวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่เป็นเวลากี่นาที ก็เซ็นชื่อไปให้เขาไปแสดงที่นายท่า จะได้ไม่ว่ากัน นะครับอย่างไรเราก็จะต้องตรวจเพราะว่ามันเล็ดลอดลงไปจริงๆหลังจากที่เราสามารถที่จะสกัดกั้นการลำเลียงโดยรถส่วนตัวอะไรต่างๆแล้ว นะครับมีผลการจับกุมอะไรดีแล้วแต่ปรากฏว่ามันเล็ดลอดไปโดยการนั่งรถสาธารณะลงไป
ครับทราบว่าเอ่อทาง
นะฮะ การประสาน ก็ จะมีทางฝ่ายทหารที่จะประสานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการที่จะพูดยากเพราะว่าอำนาจรัฐของประเทศเพื่อนบ้าน ในแถบนี้ก็ไม่ได้เต็มนักเพราะว่าของเขามันมีกองกำลังต่างๆมีชนกลุ่มน้อยมีอะไรต่างๆ ที่สามารถสถาปนาตัวเองที่จะมีอำนาจในพื้นที่ได้การเจรจาในทาง
ผมร้อยตรีเสมอเกียรติหอมผู้บังคับหมวดลาดตระเวนที่สามหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าครับ